สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องฟักข้าวพืชมหัศจรรย์ต้านโรคชะลอวัยและบริโภคอย่างได้ประโยชน์สูงข้อมูลจากเว็บไซต์หมอชาวบ้านนะคะ ต้นฟักข้าวมีถิ่นกำเนิดตั้งแต่ในประเทศจีนตอนใต้ พม่า ไทย ลาว เขมร เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และบังคลาเทศ โดยจัดเป็นพันไม้ล้มรุก เป็นไม้เถาเลื้อย อายุยิ่งมาก เถาจะยิ่งใหญ่ มีมือเกาะคล้ายกับตำลึงนะคะ ชอบแสงแดด เลื้อยได้ทั้งบนพื้น บนต้นไม้ บนรั้ว บนหลังคา ขอให้มีที่เกาะใบของฟักข้าวเป็นใบเดี่ยว ใบเป็นรูปหัวใจหรือรูปไข่นะคะ คล้ายกับใบโพ ความกว้างและความยาวของใบก็มีขนาดเท่ากัน โดยยาวประมาณ 6-15 เซนติเมตรนะคะ ขอบใบหยักเว้าลึกเป็นแฉกประมาณ 3-5 แฉกนะคะ ดอกของฟักข้าวก็จะออกดอกตรงบริเวณข้อต่อระหว่างใบหรือตามซอกใบนะคะ โดยจะออกดอกข้อละ1ดอก ลักษณะของดอกฟักข้าวก็จะคล้ายกับดอกตำลึงนะคะ กลีบดอกมีสีขาวอมเหลือง หรือขาวแกมเหลือง ส่วนก้านเกสรและกลีบละอองก็จะมีสีม่วงแกมดำหรือสีม่วงแกมน้ำตาลนะคะ ใบเลี้ยงประดับก็จะมีขนนะคะ ผลฟักข้าวมีลักษณะคล้ายรูปไข่กลมรีที่เปลือกมีหนามเล็กๆอยู่รอบผลนะคะ ผลอ่อนจะมีสีเขียวอมเหลือง แต่เมื่อสุกแล้วผลจะมีสีแดงหรือสีส้มอมแดงนะคะ ผลสุกเนื้อจะเป็นสีเหลือง มีเยื่อกลางหุ้มเมล็ดเป็นสีแดง เมล็ดของฟักข้าวก็จะเป็นสีน้ำตาลจำนวนมากเรียงตัวอยู่คล้ายกับเมล็ดแตงโมนะคะ ด้านในเมล็ดมีเนื้อสีขาวแต่เมล็ดดิบมีพิษต้องคั่วหรือต้มให้สุกก่อนนำมาใช้นะคะ ฟักข้าวพืชมหัศจรรย์ต้านโรคก็มีสรรพคุณดังต่อไปนี้นะคะ 1. ผลอ่อนและใบอ่อนช่วยลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานได้ใช้ผลอ่อนนะคะ 2. ช่วยบำรุงปอดช่วยแก้ฝีในปอดใช้เมล็ดนะคะ 3. ใบของฟักข้าวมีรสขมเย็นนะคะ มีสรรพคุณช่วยแก้ไข้ตัวร้อนได้ใช้ใบนะคะ 4. รากช่วยถอนพิษไข้ใช้ราก 5. ช่วยขับเสมหะใช้ราก 6. ช่วยแก้ท่อน้ำดีอุดตันใช้เมล็ดนะคะ 7. ช่วยขับปัสสาวะใช้เมล็ด 8. ใบช่วยแก้ริดสีดวงให้ใช้ใบนะคะ 9 ใบนำมาตำแล้วก็ใช้พอกแก้อาการปวดหลังได้ใช้ใบนะคะ 10 ช่วยแก้กระดูกเดาะใช้ใบค่ะ 11 ช่วยแก้อาการปวดตามข้อใช้รากนะคะ 12 รากใช้ต้มดื่มช่วยถอนพิษทั้งปวงใช้ราก 13 ใบช่วยถอนพิษอักเสบใช้ใบนะคะ 14 ช่วยแก้ฝีมะม่วงใช้ใบ 15 ฟักข้าวสรรพคุณใบช่วยแก้หูดให้ใช้ใบนะคะฟักข้าวสมุนไพรชะลอวัยและบริโภคอย่างได้ประโยชน์สูงก็คือ 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ 2. ช่วยในการชะลอวัยป้องกันการเกิดริ้วรอยแห่งวัยปัญหาผิวแห้งกร้านช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ 3. ฟักข้าวมีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอท10 เท่าเลยนะคะและมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศ 12 เท่าเลยนะคะ 4 ประโยชน์ของฟักข้าวช่วยบำรุงและรักษาสายตาป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตาโรคต้อกระจกประสาทตาเสื่อมตาบอดตอนกลางคืนนะคะ 5 ช่วยป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ 6 ช่วยป้องกันและช่วยยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดนะคะ 7 ช่วยป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกซึ่งเป็นสาเหตุของการเป็นอัมพฤกษ์และอัมพาตนะคะ 8 งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าฟักข้าวมีโปรตีนที่มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อเอดส์หรือ HIV นะคะและยังช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยซึ่งได้ทำการจดสิทธิบัตรในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ 9 ประโยชน์ของฟักข้าวกับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาฟักข้าวมีฤทธิ์ในการต่อต้านมะเร็งไวรัสช่วยยับยั้งระดับน้ำตาลในเลือดและยับยั้งการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ 10 ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงของอาการโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารและมะเร็งปอดนะคะ 11 ฟักข้าวเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะฟักฟื้นหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะมีโรคประจำตัวหรือร่างกายอ่อนแอนะคะ 12 รากฟักข้าวใช้แช่น้ำสระผมนะคะช่วยทำให้ผมดกดำขึ้นแก้ปัญหาผมร่วงแก้อาการคันศีรษะรังแคและยังช่วยฆ่าเหาได้อีกด้วยนะคะ 13 ผลอ่อนฟักข้าวใช้ทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะนำไปทำต้มหรือนึ่งจิ้มกินกับน้ำพริกนะคะหรือนำไปใส่แกงต่างๆเช่นแกงส้มลูกฟักข้าวเป็นต้นนะคะ 14 ยอดฟักข้าวอ่อนใช้ทำเป็นอาหารก็อร่อยกินจะคล้ายๆกับยอดหรือใบมะระเลยนะคะเมนูฟักข้าวเช่นแกงเลียงแกงส้มผัดไฟแดงใช้ลวกหรือต้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ 15 ฟักข้าวสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างเช่น น้ำฟักข้าวแคปซูลเป็นต้นนะคะ โทษของฟักข้าว เมล็ดดิบของฟักข้าวมีความเป็นพิษ มีรสขม หากรับประทานเข้าไปก็จะทำให้อาเจียนและเวียนหัวนะคะ หากรับประทานมากเกินไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยว่าท่านเคยรับประทานผลอ่อนหรือยอดอ่อนของฟักข้าวบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ